มาครับเด้อ มากิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นครับ วันนี้ก็กิ๋นอยู่ตี้บ้านครับ นี่ครับ ปลาดุก ปลาดุกตี้ไปทอดแหแลงนี่นะครับ ว้าว สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม JoyJoychannel วันนี้เฮามาตอดแหเอาป๋าครับ ก็ได้อยู่ปลาดุกครับ ดูครับ ปลาดุกตั๋วใหญ่ๆ ครับ ตั๋วใหญ่ขนาดปลาดุกนี่ครับ หาบะเขือก่อน เกษตรพอเพียงครับ ต๋ามบ้านนี่ กิ๋นต๋ามบ้าน ง่ายๆ บะเขือ
พอแล้วบ่ มะเขือ
หันครับ บะเขือ นี่มันแก่นเนี่ย ห้ามแก่น เก็บเลย มะเขือปลอดสารพิษ
พอยัง พอแล้วบ่
ไป ไปก่ะ ตัวละกะติ้วไป
นักกว่านะ
กะเปิ้นกำแหตั๋วอีกกำนี่กะเปี้ยนะ
กำก้องล่ะ
พริกแดง เอาพริกแดงไปใส่ตวย ต้องออกก๋ำลังก๋ายหื้อหน่อย นี่พริกหนุ่มครับ พริกจากสวน พริกปลอดสารพิษครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านสวนผมนะ นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวเฮาก็จะไปทำกับข้าวกั๋นตี้บ้านนะครับ ลมก็เย็นขนาดครับ ดูครับบรรยากาศวันนี้ อ้อ ลมเย็นขนาด นี่มันแก่นนะ
ก็ไปเยอะได้ปะ
ดูครับ คนติ้วครับ นักบะเขือก็ว่านักป๋าฮะ <laughs> เอาแวะแอ่วต้นชมพู่ครับ โอ้โห ชมพู่เต็มต้นครับ กิ๋นสดๆ นี่เหมาะนะครับ ชมพู่นี่ครับ บ่ได้ใส่ยาใส่หยังครับ ออกต๋ามธรรมชาติ ธรรมชาติให้มาชมพู่ นี่ครับ นี่ เอามาจิ้ม นี่ครับ สองตั๋วครับนี่ ปลาดุก ก้าสองตั๋วนี่ก็ โถ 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 เป๋นเกือบ 2 โลนะก้า วันนี้จะเยียะแกงเผ็ด แกงเผ็ดปลาดุก ต๋อนนี้ก็อ่อมบะเขือครับ ต้มแกงบะเขือก่อน เดี๋ยวก็เอาป๋าใส่ทีหลังครับ นี่บะเขือมันสุก หอมขนาดครับ โถ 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 เอากะทิเข้าใส่หื้อหน้อยเหมาะ กิ๋นกับข้าวหุงนะครับ เดือด โอ้โห พอไอมันออกก็ หอมขนาดครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะเอาหัวป๋าเข้าใส่ก่อนนะครับ เพราะว่าหัวป๋านี่มันจะสุกจ้าไปหน้อยครับ <coughs> นี่ครับ หัวป๋า หัวป๋ายังใหญ่เลย ใส่ไปเลย นี่ก็ได้ทำพริกน้ำป๋าครับ พริกน้ำป๋าไว้กิ๋นกับแกงเผ็ดนะครับ หอมขนาดครับผม เดี๋ยวเฮาก็จะเอาป๋านี่เข้าใส่แล้วครับผม เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ ต๋อนนี้เติมน้ำเข้าไปหน้อยครับ น้ำเดือดเอาป๋าเข้าใส่แล้วก็ใส่กะทิครับ หอมเข้มข้นครับ ก็จะได้เอาเนื้อป๋าเข้าใส่แล้วครับ นี่ครับ น้ำเดือดแล้วนะ น้ำก็เดือดแล้ว เฮาเอาเนื้อป๋าเข้าใส่ครับ นี่ ครับ ใส่เข้าไป เนื้อป๋าเราใส่แล้วครับ โอ้ย หอม หอม หอมขนาด ผักนี่ก็มีผักป้อมต้นหอมครับ แล้วใบมะกรูดอยู่ นี่ครับ ใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวเฮาก็เอาใส่เวลาต๋อนสุก เดือดแล้วครับ เดี๋ยวเฮาก็จะทำก๋านเอากะทิลงครับผม นี่ เดี๋ยวใส่กะทิลงไปแล้วครับ มันเดือดแล้ว ต๋อนมันเดือดนี่ใส่ไปเลย โอ้ย มันข้นหนัวๆ ครับ นี่ครับ เทไปเลย เดี๋ยวกะทิแตก โอ้ สุดยอด สูตรนี่นะครับ นี่ครับเริ่มมีสีสันละเว้ย โอ้โหเดือดบุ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 ด เดี๋ยวปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สเดี๋ยวก็จะได้เอาผักเข้าใส่ครับ ดูครับ หอมครับ เต็มหม้อเลย ดูกลิ่นไอความหอมขึ้นมา เดี๋ยวเขาก็เอา นี่ครับ ผักเข้าใส่เลยเนาะ นี่ครับ โอ้ดูเป็นสีสันเลยครับ ครับ เอาโหระพาครับเข้าใส่ไปครับ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยคนครับ นี่ โอ้ความหอมของผัก เวลาเอาผักเข้าใส่นี่มันจะมีความหอมขึ้นมามันจะนะครับ สุดยอดความหิวแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันครับผม นี่ครับผม ดูครับหน้าตา ดู หม้อขนาดครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม มาครับ เรามาชิมครับ แกงเผ็ดปลาดุก ใส่มะเขือครับ มาครับเด้อมากินข้าวแลงด้วยกันครับ วันนี้ก็กินอยู่ที่บ้านครับ นี่ครับปลาดุกตีไปทอดแห แรงนี่นะครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันเดี๋ยวเรา ซดน้ำดูครับ สุดยอดสุดยอดฝีมือครับ มาเด้อมากินข้าวด้วยกันครับ อร่อยครับ ปลาดุกก็ไปเอาตะติบอนะครับ เอามาทำแกงเผ็ดเลย อร่อยครับ นี่พี่น้องพริกน้ำปลาหน่อยนะ โอ้โห ราดเข้าไปครับ มาครับ มากินข้าวด้วยกันครับ ปลาดุกนี่ตัวใหญ่ขนาดครับ ประมาณเท่าแขน เท่าแขนผมนี่น่าจะได้ละ พอดีว่า ที่บ้านเนี่ย ได้ขุดบ่อเลี้ยง เลี้ยงปลาไว้นะครับ เอาเลยเอาปลาไปปล่อยครับ ก็มีปลาดุก ปลานิล ปลากระโห้ ปลากระบอก ปลาสร้อยนะครับ ที่สวนผมมันเป็นที่แห้งแล้ง น้ำที่เห็นในบ่อปลานั่นก็คือน้ำมาจากน้ำฝนนะครับ กักเก็บไว้ สุดยอด อร่อยมากครับ กินแกงเผ็ดนี่นึกถึงขนมจีนครับ ถ้าใส่ขนมจีนเนี่ยกำ เอามากินกับขนมจีนนี่เหมาะครับ ครับ ดูน้ำครับ นี่ครับ สีน้ำ แซ่บหลายครับ นี่ครับพี่น้อง ดูครับ เหมาะ สุดยอด เครื่องแกงพริกแกงนี่ก็ซื้อพริกแกงมาครับ เอาไปซื้อพริกแกงที่ตลาดมา เอามาทำครับ สุดยอดเลยครับ เอาพริกน้ำปลาราดหน่อยครับ มา เสียงหมานี่ตึงดีได้เนาะ เสียงสุนัขเนี่ยครับ เห่าดีครับ เพราะว่าเราทำอยู่ที่บ้านนะครับ ในชุมชน มันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ครับผัก ส่วนน้ำอะ อุ่นๆห่อนๆเลยครับกินนี่นะ พริกน้ำปลา วันนี้เราก็ มาเปลี่ยนเมนูครับเนาะ เป็นเมนูแบบ อร่อยอร่อย ได้กินน้ำเลยครับมีน้ำมือสดเลย นี่ครับ เหมาะแต่ มาครับไข่เอ็มได้กินข้าวแรงครับ มานั่งกินด้วยกันครับ ดูครับ เนื้อปลา เนื้อปลาตีนใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ อ่ะมาครับคำใหญ่ๆ
สลัดเลยครับ สุดยอด
เนื้อปลานี่แบบ สดๆเลยนะครับ ปลาดุกนี่ได้สดๆจากบ่อเลยครับ ที่ผมไปหาแมลงนะครับ สดน้ำหม้อครับ ถ้วยนี่มันใหญ่หน่อยนะครับเนาะอาจจะพอไปเห็นนะครับ แต่สุดยอดครับ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวด้วยกัน นี่ครับ หัวปลาดุกครับ อ้าว น้องคนใดมักนี่สุดยอดแต่นี่ ดูครับ หัวใหญ่มาก แซ่บหลาย แซ่บหลาย มาเด้อ มาเด้อ ใครชอบคลิปนี้ครับ คลิปแกงเผ็ดปลาดุกกับข้าวสวยอุ่นๆ นะครับ ก็ขอให้กดถูกใจ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่องผม JoyJoychannel ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้เฮาก็มากินแกงเผ็ดกันครับผม กินให้อิ่มๆ ไปเลยเนาะ ครับ มาเด้อ อร่อยครับ กินง่ายๆ ไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับ ซดน้ำ